機動戦士 Gundam: Battle Operation 2。
โอเค สวัสดีครับ อยู่กับอนิเมะเฮเมะเราก็มาอยู่กับเกม Gundam Battle Operation 2 เช่นเดิม รอบนี้ก็เป็นจิม Type 4 นะครับผม แต่ว่าสีเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นสีของ Ground Type ซึ่งเป็นรุ่นที่ใช้งานบนพื้นดินนะครับผม มันก็ตัวเดิมนั่นแหละ เปลี่ยนสีอีกแล้วนะครับผม โดยสีนี้เนี่ยจะไปโผล่ในภาค 83 เนาะ อย่างที่บอกว่าตัวนี้เนี่ยประวัติยาว <laughs> เราเล่าไปแล้ว รอบนี้คงจะไปแบบชิวๆกันนะครับผม เนี่ยรอบนี้เราเอาบาซูก้า Gundam มาด้วย ในเกมเรายังใช้ได้แค่บาซูก้าของ Gundam นะครับผมเสียดายมาก รอ beam rifle ของ Gundam อยู่เนี่ย ไม่ก็นี่ก็ได้ ปืนของพวก 08 อ่ะปืน 180 มม ของ 08 มันก็ใช้ได้อ่ะ แหม อยากให้ทีมงานรีบๆอัปเกรดหุ่นตัวนี้ได้แล้ว
中継地点。
อัปเกรดให้มันใช้ของแรงๆได้แล้วว่าวะ แหม พวก beam rifle ของหน่วยเอลโก้หรือว่า beam rifle ที่ว่าพวกจิม2จิม3ใช้กันมันก็ใช้ได้แท้ๆรอ sniper ก็ใช้ได้แหมมาโทษ เกมไม่อัพสักที เกมบอกอัพเยอะเดี๋ยวมันโกงเกิน <laughs> เดิมทีกูก็ nerf มันทุกรอบอยู่แล้ว ว่าแต่มีการอัปเกรดแพลตฟอร์มเนี่ย nerf ตลอด <laughs> ยอมเข้าไปนะครับผม <laughs> ไอตัวที่มีการปรับ status บ่อยเนี่ยก็จะมีไอตัวนี้กับ เกลกุ๊กไฮอ่ะน่าจะเป็นประมาณนี้มั้ง อ๋อ ขอบคุณมากกาวไทย เรากับนายเป็นกาวไทยเหมือนกัน ฝ่ายนั้นมันแซกกาวไทยไง <laughs> ทีมเรา แซกกาวไทยก็มีหลายสีเนาะเดี๋ยวพี่เอามาเล่นบ้างดีกว่า สีขาวไม่ใช่สีขาวดิสีน้ำตาล
再出撃の場所と方法を選択してね。
สีเขียวแล้วก็จะมีอีกสีหนึ่งอะไรวะสีน้ำเงินใช่สีน้ำเงินของหน่วยมาโคเชียส
長距離通信敵のモビルスーツを撃破。座標確認。
วางระเบิดมัน เราเล่นสีเขียวไปแล้วนี่หว่าจะว่าไป <laughs> ลืมสนิทเลย เดี๋ยวไปเล่นสีอื่นด้วย เปลี่ยนสีก็เป็นเวอร์ชั่นใหม่ได้นะครับผม
後方部隊から支援砲撃が来るよ。敵のモビル
เรียบร้อยโดนไปหนึ่งศพ สองศพโอ้ระเบิดแรง อ๋อกูบินได้ เอามันลงมา ไล่มันลงมา สีส้มซะด้วย ทีมเรามีหมาไหมวะ <laughs> เอาไปแทงหลังมันหน่อย มันต้องลงตรงนี้แน่ๆนั่นไงมันลงแล้วมันลงแล้วมันลงแล้วไอ้ข้างหลังอ่ะมึงเห็นไหมเนี่ย ฟาดไปเรียบร้อยได้ <laughs> แล้วเราก็ล่วง
味方がやられたよ。攻撃支援が実施されるよ。
สวัสดี Gundam Gundam ตายแล้วนี่หว่าโอ้โห ระเบิดจะลงแล้ว ยิง
後方部隊から
ฟาดไป
攻撃が来るよ。
攻撃終了だよ。あっちゃー。
ถอยก่อนถอยก่อน
攻撃失敗だね。
ทีมเรามันอยู่ฐานหมดเลย โอ้ยเทลไรเดอร์
攻撃が来るよ。
อ๋อข้างๆ เบื่อด่านน้ำแล้วอ่ะ <laughs> จะว่าไป คลิปนี้อาจจะยังไม่มีด่านน้ำนะครับผมด่านน้ำเราเอาลงเยอะแล้ว ปล่อยด่านน้ำไปก่อน ฟาด ล่วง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  ต้องซ้ำต้องซ้ำ โอ้ยโอ้โหมึงจะทำอะไรเมื่อกี้มึงจะทำอะไร ทีมเรา อย่าเรียบร้อยล่วงไป ตายก่อนว่ะ บาซูก้าของ Gundam มัน reload นานว่ะจะว่าไป reload นานจริงใช้บาซูก้าธรรมดาดีกว่างั้นเดี๋ยวรอบหน้าเปลี่ยนสีตัวนี้เป็น Shadow Team อ่ะ Shadow Team ใช้บาซูก้าธรรมดาดีกว่าเนาะเป็นบาซูก้า Modify เสร็จแล้วเดี๋ยวต้องเป็นสีเอลโก้แต่ว่าปืนของเอลโก้ยังไม่มี <laughs> ยังไม่ให้เราใช้งานงั้นตอนเป็นสีเอลโก้ใช้เป็นปืนกลแล้วกันนะครับผมปืนกลของปี83ยิง
敵のモビルスーツを撃
โดน <laughs> ยืนนิ่งๆให้กูยิงเลยสุดยอด โอเค ถอยถอย แซ่มันยาวจริงๆว่ะ ไอโซกออีกแล้ว เฮ้ยโอ้โห เกลียดแซ่เหลือเกินแซ่ยาวจริง ยิงซ้ำ ซ้ำเลยซ้ำเลยซ้ำเลยโอ้สุดยอดลุมเห็น <laughs>
際どい勝負だけど、
ยิง ฟาดไปเรียบร้อยโอเค
まだまだ。
เริ่มตีตื้นละ ห่างกันแต้มเดียว อุ้ย <laughs> ลูกตุ้มเฉียวหน้า ยิงไกลขนาดนั้นมันโดนยากนะลูกตุ้มอ่ะน่าจะมาใกล้ๆหน่อยนึง ยิง โอเค
まだ
อ๋อ
戦闘に
อ๋อโอ้
ダメージ上がってるよ。
อ๋อสุดยอดเพื่อนกับคุณ ช่วยได้เยอะเลย เอ้ย Gundam
味方が敵のモビルスーツを撃破。
จัดการมันลุมมันลุมมันนั่นแหละ เราไม่โคตรทีมเวิร์ก ยิง
作戦残り時間
โอเค
拠点の重要度が上昇したよ。
ยิง <laughs> ติด มันติดว่ะ
敵の
โอเค วอลเคนยังได้
攻撃支援が実施されるよ。危険エリアから
ไอ้นี่ไม่เอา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  กิ้งไปไหน แลกนัดกันโอเคเพื่อนซ้ำแล้วเราก็โดนไอ้ข้างหลัง
攻撃終了だよ。
อีกรุ๊ปบินได้นี่น่าจะมีคนไปสอยมันหน่อยจะว่าไป <laughs> อย่างว่าทีมเราไม่มีหมาสักเครื่องอ่ะมีหมาสักเครื่องน่าจะสุดยอดมาก ไม่ใช่ Gundam ซีด
いってらっしゃい。
แต้มฉิวเฉียดมากเลยว่ะโอ้โหโคตรต่างกับตอนเล่นอวกาศอ่ะ
長距離通信の準備完了。
คนเจนสนามอวกาศมันน้อยอ่ะเนาะ
座標確定。作戦残り時間1 分。最後まで頑張れ。味方がやられたよ。後方部隊から支援砲撃が来るよ。
เอ๊ะ ระเบิดลงแล้วโดนไหมโดนไหม
攻撃終了だよ。
ไม่โดนใครเลย
支援砲撃の効果は
เรียบร้อย เก็บอีกแล้ว สอยเพลเดอร์
味方が敵の
ไอ้เสื้อติดโล่กูดิมึงเมื่อกี้ <laughs>
シールド壊れた。
แหม ยิง เฮ้ย อ๋อ easy ทีมเดียวกัน
味方が敵のモビルスーツ。
ตายยังตายแล้วนะโอเค นำแล้วนำแล้วรักษาแต้มไว้ให้ได้ไอ้โปโตอ้าวโปโตล่วงไปแล้ว ยิง เก็บมัน โอเค <laughs> ฉิวเฉียดมากรอดละ ไอ้ทางนั้นมันลงหุ่นด้วยนะโห เนี่ยเห็นไหมปืนของไอ้กาวไทยอ่ะ180อ่ะอันนั้นเราก็ใช้ได้นะตามเนื้อเรื่องอ่ะ beam rifle ก็ใช้ได้รอทีมงานอัปเกรดอย่างว่าโอเคก็ถือว่าจบลงเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมกับจิม Type C กราวไทยไว้เจอกันใหม่ตัวต่อไป